เอาละกาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยผมครับผมชื่อลูกป่าและอยู่กับเกมไมครับโอ้ยแลกแลกแลก ที่เราพากไป <laughs> กินเกียร์นะ โอเคเข้า อู้ไม่ได้ไม่ได้อันสามไม่เอาเดี๋ยวก็จะเริ่มเกมแล้ว <coughs> เรารอน้องน้องเราเมื่อกี้นะครับผมในไหนนี่นี่นี่สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
นี่คือ ห้องเต็มหมดทุกกล่องเฮ้ยเข้าได้ไหมนี่อยากเล่นอยากเล่น
นี่นั่นละออก
โอเคผมเข้ามาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เขาได้แล้วเอา ไปวิ่งยังล่ะ
คือ มันเริ่มเกมหรือยังเนาะ อีก1 นาทีครึ่งนะเดี๋ยวเราตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับโอเคในเมื่อที่มันเหลือ30คือน้องผมเป็นอมตะแล้ว
เอาคอยเป็นอมตะ
<laughs> แจ็คมันเป็นอะไรวะ คือแบบนี้ เราไม่ได้อยู่ตรงแถวตรงนี้เลยไหนอยากอยู่ตรงนี้จัง โอเคมันจะเริ่มเกมแล้วแหละ <coughs> ผมลง texture pack ใหม่นะผมเดี๋ยวเราจะมารีวิว texture pack นี้กันนะครับ2 1ฮึบวิ่งไปเลย อู้ได้กอด้วยเยี่ยไอ้เหี้ยมึงแย่งของกูทำไม
ไป
โอเค โอ้ยไม่ถนัดเลย
ไปเด็กข่อยพาไปนั่นแหละ แต่ไปไม่คนแอบนี่
อึ๊บ
เดี๋ยวหาของให้
อย่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห วิ่งเดี๋ยวครับรออะไรอ้าวช่วยด้วยช่วยด้วยแซ่หน่อยแซ่กูหน่อยแซ่กูหน่อย
พูดไปข้างหน้ากับพี่อีพี่ มันรวมหัวกัน3 ตัวเลย
3 1 3 1 3กูมาเดียว คนเดียวไม่สู้หมาหมูสู้ตายครับผม โอ้โหพี่
เอาเด้ง
อ้าวเด้ง คือผมเข้าเป็นที่โกงนะฮะ <laughs>
เขาเหมือนเดิมไหมบอ
เล่นบนเตียงดีกว่า
หาสามไหมบอ
ว่ามันหาความ
เขาหาสามดีกว่า
อะไรเนี่ยคนเยอะแยะเลยบนเตียงวันนี้ทำไมมันจะเล่นเยอะกันตอนไหนวะ
หาสามปะ
เขาไม่ได้ เดี๋ยวตัดคลิปแล้วกันแป๊บหนึ่งโอเคครับเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็น้องฟิวไม่ได้เล่นกับผมเลยนะ คือแบบผมสมัครให้ด้วยกันนั่นแหละแต่แบบมันเป็นยังไงไม่รู้ นะครับ ก็อย่าด่าคนรอเลย เดี๋ยวเราจะไป แดกบักฮานี่เลยแล้วกัน แดกนี่คือว่าตีนะฮะ แดกนี่แปลว่าตีแดกนี่แปลว่าตี นี่มันล่วงไปแล้ว แล้วก็สีแดงก็มาด้วยเฮ้ย ตีไม่เดิน เป็นไปได้ยังไง โอ้ได้เหล็ก4 อันโอเค ถึงไม่ออกใช่ไหมครับ ใช่ โอ้โอ้โอ้เกือบตกเกือบตก อย่า โอ้ได้อันนี้เยอะด้วย ไม่กลัว Pickaxe มาตีฮะ ข้าวหนึ่ง มึงอะไรก่อน โอเคเราได้ของเยอะพอสมควรแล้ว เราก็ต้อง professional สักหน่อยนะเจ๊นะเจ๊ ดูจะฟิวจะแสบจะเจ๊จะเจ๊ เอาเราเอากางเกงเดี๋ยวกางเกง เซิร์ฟนี้มันจะกินของกันเยอะไปไหนเนี่ย ทีละ อ่านปลา งั้นเราเอาเป็นธนูล่ะโอ้ธนู10 อัน ไอ้ยาเหรียญแอปเปิลคามันยังสีขุ่มกว่าอีกนี่ มึงว่าบ่ฟิว แอปเปิลคาคุ้มกว่าแล้วผมใครอยากเล่น แอปเปิลคาเหรอ เอ้ไม่ใช่เขาไม่ใช่แอปเปิลคา Survival Game นะครับ ใช่ไหม ใช่ไหมหลอด แมนอยู่บ่หลอดเอ้ยแมนแมนแมน ยังหลอด นะครับผม
เป็นหยังซับกูคือบ่เกิดวะ
ไม่รู้ครับผมก็กับผมกำลัง cast เกม
โอ้
กำลัง cast เกมกำลัง cast เกมกด
โห
โอ้โอ้
กูแบบแลกไป
โอ้โอ้มันอยู่ใส่ละ แหลกแหลกมากเลยครับผม
เอาบอกกูเฮ็ดให้
เนี่ย โอ้แน่นะอู้นี่มันอยู่ตรงนี้ ตีตีเอ้า เอาทองเอาทองชึบ
เออไม่ทราบว่าเล่นเกมอะไรฮะ
มาครับครับผม
เอ้ยเซิร์ฟอะไรครับ
คือ
อ๋อเบสบอลเซิร์ฟอะไร
BW ครับผม
หึ
BW 2ครับผม
เซิร์ฟอะไรวะแอปเปิลครับโอ้
BW 2 Apple Craft นะฮะ
ฮะ
BW 2แล้วก็เขียนว่า Apple Craft
BW2 มัวเซิร์ฟมาแต่ไหนฮะ
ก็ไปดูคลิปคนอื่นมาโอ้ มาจอมา
โอ้สวัสดีครับผมวาริออนนะฮะเพิ่งมา เอ้ยบูวาริออนครับเพิ่งมาฮะ บังเอิญว่าไม่เอาโทรศัพท์มาด้วย
นี่นะผมก็มันอยู่ข้างๆผมนี่เองตัวจริงเสียงจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างอะไรเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยเอ้ยมึงยังมาปิ้งย่างเท่านี้ อย่าปิ้งย่างอย่าปิ้งย่างเอาครับผม
เอาบอกกูเฮ็ดให้เฮ็ดให้บ่แลกเลย ส่วนหนึ่งที่มึงมีแลกคืออันกลมๆเนี่ย
อันจุดๆแหลกเหรอ
เออ แลก
โอ้ย อะไรวะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอันนี้ นี่อันกลมๆนี่
แล้วครับผม
เดี๋ยวกูเฮ็ดให้เลย
ไอ้สัสแล้วมึงจะให้กูเอาตัวไหนแคทอะไรเหี้ย
มันจะขึ้นอยู่ข้างบนฮะ ขึ้นเป็นแป้นข้างบนนะไม่เชื่อมึงลองเลื่อนลง
นะฮะ แล้วผมไม่รู้ฮะ ผมโง่ฮะไม่เหมือนคืนนะโง่อย่างคืน
ไปเบิ้งอย่าเบิ้งช่องฟิวเลย
ฟิลวอลลีออนนะผม
กูเขียนไปว่ามี
ฮะ
เขียนไปว่ามี
ยัง
เขียนไปเดี๋ยวว่ามี แม่งหัวมูกูผ่านไปมือเดียว81ซับละจาก76กูคุยกับมันเมื่อเช้านี่ กูถาม โอ้มันเนี่ยมันคือเว้าดีแท้วะ
อุ้ยอุ้ยเล็ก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 
ปกติมันเป็นคนกวนตีนแท้ดิ
โอ้ย
มันนี่มันบอกในเฟซกูแบบ นี่นะ คือนักแคสเกมอีหลีมัน
คือคุณจะ พูดลาวได้ไหมผมแคสเกมเนี้ย
คือว่ามันพูดกับผมนะฮะปกติมันเป็นคนกวนตีนมากเพราะเนี้ย มันพูดกับผมมันบอกว่า
โอ้ตีแม่งเลยตีแม่งเลยซ่าตีแม่งเลยตีแม่งเลย เนี่ยเนี่ยเอาไว้ตีตัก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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ หือ โอ้ย บ่มีดอก เขาไปเห็นงาน จัก
ตายแล้ว ฟิวเลยยัง
จ้ากะมาน
หื ยังคืออากาศ
โอ้ยแหลกไป
อันกลมๆมาวะ อยากจุด
แหละฮะมึงอยากตัว โอ้ยเสียงอยู่ในเงื่อน เสียอะไรมึงมาบุกบ้านกูเหรอจ้า เย่
บอกแค่จบๆมึงสีหยังสีเหลือง
ว้าย ใช่ครับผมมันเลือกสีได้ด้วยผม คือ อะไรทับ
ก็เลือกได้
ก็ได้นะผม มึงมาตีสีกูทำไมเนี่ย
คนหลายอยู่
เยอะดิ
กูเขายังทันอยู่
อะไรเนี่ยใครมาเล่น
กูเขายังทันอยู่ เอออุ้ยคนดัง เมื่อกี้คนดัง
ไม่ใช่ครับผมเอเอาไว้โอเคครับบ๊ายบายคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน
อ้าวเนี่ย
มาเล่นจบแล้วกันนะผมบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวกูบอก